สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกคลิปนะครับที่ทางช่องของเราได้มีโอกาสนำเสนอวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมผมก็ขอขอบคุณพี่ตองร้อยเอ็ดที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิป วิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอบคุณพี่ตองร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เนื้อนี้นะครับก็คือเนื้อทองแดงรมดำที่มีจำนวนการจัดสร้าง 1,999 เหรียญนะครับก็ถือว่า เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งที่นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้รับชม ในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดสร้างรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น วัตถุประสงค์ที่ดีนะครับก็เพื่อบูรณะซ่อมแซมกุฏิที่พักสงฆ์วัดราชวนารามตำบลราชธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ทางผู้สร้างได้ให้ ศิษยานุศิษย์หรือผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้ร่วมบุญกับทางผู้สร้างในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เจตนาการสร้างที่ดีอีกรุ่นหนึ่งของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ ลูกศิษย์ได้มีโอกาส จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ จุดสังเกตที่สำคัญของรุ่นนี้นะครับก็ด้านหลังขององค์เต่าเรือนที่มี เส้นขนแมวตรงตารางยันนะครับก็ให้เพื่อนๆได้สังเกตของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีเส้นขนแมวทุกเหรียญ ไม่ว่าเนื้อไหนๆนะครับก็จะมี เส้นขนแมวตรงตารางยันให้พวกเราได้สังเกตได้รับชมกันนะครับก็จำแม่นๆนะครับในการเช่าหาบูชาในอนาคต ผมก็ทำคลิปนี้เพื่อที่จะเผยแผ่และก็เป็น ความรู้ เอาเหรียญแท้ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน มารับชมขอบตัดกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็ได้นำเรียนกับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราในคลิปก่อนๆนะครับก็จะมี2ขอบตัดก็คือขอบตัดธรรมดาและก็ขอบตัดเหรียญสตางค์สำหรับเนื้อทองแดงรมดำนะครับก็คือเนื้อนี้ก็จะมีขอบตัดธรรมดาก็อยากให้ทุกท่านได้รับชมและก็จดจำ แม่นๆนะครับก็ ทำขึ้นเพื่อให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้ได้ชมพระเหรียญแท้ๆเป็นอย่างไรเผื่ออนาคตมีการเช่าหาในราคาที่สูงขึ้นนะครับท่านก็จะได้ มีจุดสังเกตในการเปรียบเทียบการเช่าหาบูชานะครับ รุ่นนี้ทุกท่านสามารถที่จะเช่าหาได้อย่างสบายใจนะครับเนื่องจากทางผู้สร้างมีการทำลายบล็อกเรียบร้อยแล้วช่วงท้ายๆผมก็มีภาพบล็อกที่ถูกทำลาย นะครับก็คือ บล็อกการสร้างรุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรานะครับพวกเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมต่อๆไปก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ